คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่ข้าพระองค์หลาย และทรงประทานความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งพวง แน่ทีเดียวที่ความรอดของพระองค์อยู่ใกล้คนที่ยำเกรงพระองค์ เพื่อพระสิริจะอยู่ในแผ่นดินของข้าพระองค์หลาย พระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ดีๆและแผ่นดินของข้าพระองค์หลายก็เกิดผลข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐและทรงพร้อมที่จะประทานอภัยอุดมด้วยความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ที่ร้องทูลพระองค์ในวันลำบากของข้าพระองค์หลายทุกๆคนต่างร้องทูลพระองค์เพราะพระองค์ทรงตอบผู้ที่แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ ในบรรดาพระไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ไม่มีกิจการใดๆเหมือนพระราชกิจของพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์หลายได้ตรึกตรองพระวจนะของพระองค์ทุกๆวันทั้งกลางวันและกลางคืนตามพระดำรัสตรัสสั่งของพระองค์ขอบคุณพระเจ้ายิ่งอ่านยิ่งแสวงหาความรู้ของพระองค์ก็ทำให้จิตใจภายในของข้าพระองค์หลายสงบลงอีกทั้งยังได้มีความเข้าใจและเข้าถึงการบังคับจิตใจของตนเองโดยฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระองค์ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพระองค์หลายได้มีโอกาสเป็นพยานและขอบคุณพระองค์เพื่อชูใจซึ่งกันและกันในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระคำของพระองค์ได้ทรงตรัสตักเตือนไว้ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลยเหตุเพราะมนุษย์ทุกๆคนมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณ และคนจำนวนมากมายยังอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายแม้แต่คนของพระเจ้าผู้ที่พระองค์ทรงเลือกและแต่งตั้งไว้ ยามใดที่ขาดการยับยั้งชั่งใจไม่สามารถที่จะเอาชนะตนเองท้ายสุดก็หันไปประพฤติตามอย่างคนที่ไม่เชื่อก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดทั้งบาปทางความคิดบาปทางคำพูดและบาปทางการกระทำขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการกระทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้ายิ่งนับวันบ้านเมืองของข้าพงหลายก็ยิ่งเพิ่มบาปซ้อนบาปตั้งเรื่องการสร้างและกราบไหว้รูปเคารพผู้คนถูกครอบงำด้วยวิญญาณศาสนาจอมปลอมและคำสอนเทียมเท็จจิตวิญญาณของแต่ละคนที่ไม่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ต่างอยู่กับความหวาดกลัววิญญาณที่ชั่วร้ายกลายเป็นทาสของบรรดาเทพผู้ครองศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพในโมหะความมืดแห่งโลกนี้และเหล่าวิญญาณที่ชั่วในสารฟ้าอากาศโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร้าใจบรรดานักรบฝ่ายวิญญาณคริสเตียนทุกๆคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่บังเกิดใหม่ทุกๆคน ระดมพลังอธิษฐานด้วยความเชื่อที่แรงกล้ามุ่งทำลายกิจการผีมารซาตานโดยใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูคริสต์ ข้าแต่พระเจ้าขอให้แต่ละคริสตจักรและทุกๆสถานประกาศในชุมชนต่างๆของแต่ละจังหวัดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ถือเขาถือเราไม่สร้างกำแพงคณะนิกายแต่จะร่วมรับใช้พระเจ้าตามของประทานที่มีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน